สวัสดีจ้าพบกับฟ้าใสกับคุณตาทองดีนะคะ วันนี้ก็คงเป็นวันที่2นะฟ้าใสนะที่ ฝนตกนะคะ วันตอนนี้ก็ฝนรินๆอยู่นะคะ วันนี้ก็วันที่2เมื่อวานก็ตกทั้งวันเลยนะคะ เมื่อคืนก็หยุดแป๊บเดียวนะคะ น้องก็อยู่อย่างนี้นะคะตากฝนทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ตรงที่ยืนก็แฉะมากๆเลยนะคะ เป็นดินตมหมดแล้วน้องฟ้าใส หิวเหรอ นี่นะคะ ไม่มีอะไรกินแล้ว แฉะมากๆเลยนะคะ บ้านของเราก็ยังรอคะแนนนะคะ จากแม่ๆนะคะรอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากการไลฟ์สดผลไม้นะคะ ที่ขายวันต่อวันนะคะ บางวันขายหมดก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ บางวันได้2ตะกร้า3ตะกร้านะคะ ก็สู้ๆกันไปนะคะ นี่ก็คือ ตอนนี้ก็คือไม้ที่ทำโครงให้น้องนะคะ แต่ก็ยังไม่พอนะคะ ยังขาดอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ยังขาดอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ก็เรือหลังคาเรือโครงนะคะสันไทยนะคะ ที่ยังขาดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ แฉะหมดเลยนะฟ้าใสนะ เช้านี้นะคะ อากาศก็ฝนก็รินๆอยู่นะคะ ตอนนี้ วันนี้น่าจะตกอีกทั้งวันหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะแวะเข้ามาเมตตานะคะ ให้กำลังใจน้องฟ้าใสของเราได้นะคะ ก็ยังรอความเมตตาจากทุกท่านอยู่นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะคะ ฝากน้องฟ้าใสนะคะ สักช่องนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ผู้ติดตามก็ยังน้อยนะคะ ผู้ติดตามก็ยังน้อยนะคะ ฝากท่านด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ น้องฟ้าใสของเรานะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของน้องนะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะนอกช่องฟ้าใสกับคุณตาทองดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าใสก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ